Self-love, the best gift you could ever give to yourself. รักตัวเองคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราสามารถให้กับตัวเองได้ If you love someone, you say it, or the moment just passes you by. ถ้ารักใครสักคนก็จงพูดออกไป หรือจะปล่อยให้เวลานั้นผ่านไปเฉยๆ I fall in love with personalities and vibes, not looks and money. ตกหลุมรักคนที่บุคลิกภาพและเวลาอยู่ด้วยแล้วสุขใจ ไม่ใช่หน้าตาหรือเงินทอง A strong friendship doesn't need daily conversations. เพื่อนสนิทไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวัน Choose a good heart, not a good face. จงเลือกคนที่ใจดี ไม่ใช่หน้าตาดี